สวัสดีครับ ผมอภิรัตน์ ขันเสนครับเป็นวิศวกรและคู่ธุรกิจครับคุณธนพร จิตทูลอดีตพนักงานโรงงานปัจจุบัน BUG เต็มเวลาวันนี้เราสองคนเดินทางมาจากจังหวัดปราจีนบุรีขอคำว่ามหาเศรษฐีพลังสวัสดีครับ เข้าสู่ธุรกิจอันยอดเยี่ยมครับด้วยวิศวกรสาวสวยครับ ถ้าพูดถึงงานประจำแล้วครับเธอฝีมือเธอไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับขอเสียงปรบมือดังให้กับ คุณธมลวรรณไขโพและคุณธนากรบุญคุ้มครับ มีต้นแบบทางธุรกิจอันยอดเยี่ยมครับท่านเป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่ครับเราไม่รู้จักท่านนะครับท่านคอยชี้แนะชี้นำเส้นทางที่ถูกเส้นทางที่ผิดให้เราครับขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านบุญเกิดท่านจันทิมามาซา เหตุผลที่เข้าสู่ธุรกิจครับเรารักในงานวิศวกรมากครับ เราอยากแต่ด้วยสักระยะเวลาหนึ่งครับเราไม่อยากที่จะเป็นลูกน้องไปตลอดชีวิตเราสองคนจึงได้มองไปหา กิจการส่วนตัวทำครับ เรามองหาร้านกาแฟนะครับเป็นร้านกาแฟที่ลงทุนสักล้านหนึ่งนะครับแพงกว่าโครงสร้างสามสต็อกอีกครับแต่ว่า เขาไม่ได้บอกว่าลงทุนร้านกาแฟไปแล้วจะมีคนเข้าร้านเครื่องมันจะไม่พังหรือว่าสินค้าจะไม่ต้องเติมครับแต่ธุรกิจ BUG และ BRP ครับลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตจนถึงวันนี้ไม่ต้องลงทุนอีกเลยแม้แต่บาทเดียวครับ อยากให้ฟังครับเสียงคู่ธุรกิจสุดสวยนะครับที่เขาเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมครับถ้ารับโอกาสนี้ครับเลือกรับโอกาสเอาไว้ในขณะที่ผมไม่อยากจะรับทำอะไรครับขอเสียงปรบมือดังต้อนรับคู่ธุรกิจสาวสวยครับคุณธนพร จิตทูลครับ
ค่ะขอบคุณธุรกิจที่สุดยอดมากๆค่ะขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะดิฉันธนพรจิตทูล อดีตพนักงานโรงงานค่ะปัจจุบันเลือกรับ BUG ค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะมาเจอธุรกิจนี้ดิฉันได้ไปเรียนกาแฟค่ะทุกท่านวันเสาร์วันอาทิตย์ดิฉันได้มาเจองานแบบนี้ค่ะทุกท่านดิฉันไม่ได้ลังเลแล้วก็ตัดสินใจค่ะดิฉัน เลือกธุรกิจนี้ค่ะลงสามสต็อกค่ะ เป้าหมายเลยแล้วกันค่ะ อีกันวัน 150,000 บาทแน่นอนค่ะเดือนมิถุนายน